มึงมึงเป็นห่วงน้องมันแต่มึงไม่ให้ของมันเลยเนี่ย
อันนี้ผมบอกมาเอาของพี่เนี่ย
ไอเวทยังไม่ได้เพชรเลยนะทั้งตัวมันเนี่ยมึงไปดูตัวมันดิเขาบอกว่าพระเขาบอกว่าคนที่รู้จักเผื่อแผ่เมตตาคนอื่นเนี่ย ไปอยู่ที่ไหนอ่ะยังไงก็ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะ
อือฮึ
แต่ไอ้ใครไอ้ไอ้คนไหนก็ตามที่มันแบบ เจออะไรหรือว่าอะไรเงี้ย แล้วเก็บไว้คนเดียวอย่างเงี้ยไม่เผื่อแผ่ใครแบบเป็นแบบปู่โสมหวงสมบัติอ่ะ
อืม เหล็กเราจำเป็นต้องใช้อยู่ไหมตะ
ใช่ครับใช่ครับผมใช่ครับใช่ใช่ เจอก็เก็บก็ได้ครับ
ตอนเงียบอีกแล้วเงียบอีกแล้วผมว่าแล้ว
ใช้ครับลุงใช้ครับใช้ครับลุง
ใช่พี่ตีมีคนรับหลังพี่เอ้า ใครวะ พูดชื่อมาดิ
ไอ้เฮียพวกเฮีย
โอ้ใครอะพี่
ไม่รู้ดิมันบอกว่ามันมีคนเงียบไปครับมันไปรับหลังพี่อยู่
ฮะ ไม่ใช่ผมนะผมบอกก่อนนะไม่ได้ร้อนตัวนะแต่ไม่ใช่ผมแน่นอนนะมันปั่นนะ
อะไร เอ้า กูไม่ได้หมายถึงมึงพีเอสหรือเปล่าเขาก็เงียบเหมือนกันเนี่ยยังไงนี่พีเอส
กูเปิดไมค์อยู่ตลอดกูไม่ได้ปิดไมค์
อ้าว ไอเวสอะ
ใช่ผมใครอย่าไปทำแบบนั้น
ผมก็เปิดไมค์ตลอดนะ
รับหลังพวกกันเองอะ
มันชอบจริงๆนะไอ้เหี้ยเนี่ยเออ
ใครอย่าไปทำ
ไอ้เหี้ยคนแบบคนเรานี่มันมันจะเลิกไหมนิสัยเนี่ย ไอ้สัตว์
เล่นง่ายอยู่นะเฮียสนุกดีว่ะไอ้เฮียเราไม่เคยเราไม่เคย
ใช่หรอ งั้นพี่ก็ต้องจัดแล้วแหละ
ไม่เราไม่เคย
สามร้อยชั่วโมงรีเบิร์ส
ไม่เราไม่เคยเล่นได้ไงว่า Minecraft อะไอ้เฮียมันเป็นเกมเด็กฝรั่งเล่นดีกว่าถูกต้องไหม
กูสาบานกูจะไม่แตะ กูสาบานเลยกูจะไม่เล่น
คือ Minecraft เนี่ยมันฮิตใน
กินข้าวยังครับน้อง
ในต่างประเทศเนาะมันไม่
ใช่เรา
ชาย
ได้ฮิตในไทย
เกิดมาเนี่ยมันฮิตแล้ว ใช่ปะวะเออ
ใช่เหรอ
แต่ไทยก็ฮิตลุง
เกมมาแล้ว
คนทำคลิปใช่ครับคนทำคลิปลืมนะลุง
ในไทยฮิตเหรอแล้วทำไมร้านเกมกูไม่เห็นมี Minecraft ให้เล่นเลยวะไอ้เหี้ย
ก็เกมมันต้องซื้อไง
อ๋อ
เธอบอกใครมีไมค์ครับนี่เป็นลูกเหมือนเป็นลูกคนรวยอ่ะ
อ๋อ
กินข้าวไม่กินเยี่ยม
ที่ฐานเยอะมากเลยนะ ตาได้เท่าไหร่แล้วอะ
เลเวลผมยี่สิบครับลุง
โอ้
ลุงได้เอาเตียงนอนไปด้วยปะ
เออไม่ได้ว่ะกูอยู่ในถ้ำมาเลย
โอเคเดี๋ยวผมลงไปช่วย
ไม่ต้องใช้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องครับไม่ต้องเป็นห่วงเวทมันไงครับเวทน้องมัน
โอ้โหไอ้เหี้ย
เตียง
มึงมึงเป็นห่วงน้องมันแต่มึงไม่ให้ของมันเลยเนี่ย
อันนี้ผมบอกมาเอาของพี่เนี่ย
ไอเวทยังไม่ได้เพชรเลยนะทั้งตัวมันเนี่ยมึงไปดูตัวมันดิ มันถือดาบเหล็กอยู่เลย
พี่ตอนพี่อยู่หมู่หมู่บ้านไหนของพี่เนี่ยพี่ตอน
อยู่กับลุงนะ
ไม่หาไม่เจอ โอ้ย
พี่บอกว่าพิกัดพิกัดเท่าไหร่อะน้อง
ไอ้เหี้ย
พิกัดแปดหนึ่งหนึ่งทับเจ็ดหนึ่งทับหนึ่งหนึ่งเจ็ด
โอเคได้ถึงละ
เนี่ยขุดลงไปข้างล่างต่อเลยพี่ขุดไปให้ก็ได้
อ๋อทำเหมืองทำทำเหมืองเหรอครับลุงทำเหมือง
ใช่ใช่ทำเหมืองเองเพราะว่ามันจะอยู่ใกล้บ้านไงเราจะได้หาแบบไม่ไม่ต้องไกลบ้านมาก
เหมืองเหมืองไร่บ้าน ที่ไหนมีบ้านนะที่ที่ที่นั่นจะมีถ้ำครับมี
เนี่ยเจอแล้วเนี่ย
ถ้ำเหมือง
ลงได้อีกลึกเลยเจอเหล็ก
นี่ลบเท่าไหร่แล้วลบสี่อ๋อสี่สิบ
แต่จริงๆพี่สอนมึงเล่นได้นะเนี่ย
เฮ้ย เอาดีๆ
เออ
จะเป็น S Navigator เหรอ
ใช่กูไม่ได้ให้ตาสอนเลยเนี่ย
ใช่ครับ
สอน
เฮ้ย
ใช่ใช่เป็นเลย
นิดเดียวเอง
พี่แม่งโซโหนิรันโทอ่ะพี่
แต่มันนะผมยังยอมรับเลยตอนแรกอะผมอะเคยแบบพูดตรงๆอะเคยดูถูกด้วยนะแบบว่าไอ้โอ้เกมปัญญาอ่อนไม่มีใครไป
ใช่ไหม
กูเดี๋ยวกูดูให้เออกูดูให้กูก็ไม่เล่นอ่ะ
เล่นหรอก แต่แม่งเล่นเอง
ใครเล่นแม่งก็ถือว่านั่นอ่ะ
พูดไปเลยพี่ดูต้นทางก็อยู่ ขุดเขาสู้เขาน้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทำงานดีเดี๋ยวพี่แต่ไหล
นะครับพี่ เฮ้ยพี่ผมเจอทางไปละแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งลงนะพี่ผมใช้น้ำก่อน
อุ้ยหยุดเฮ้ยมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องใช้น้ำหรอกพี่ว่ามึงเจาะดีกว่าเพราะว่า
เดี๋ยวเก็บเอาก็ได้ครับนี่เนี่ยลุงมาเดี๋ยวขึ้นมาก็ขึ้นมาง่ายๆครับลุง
แมวดิมันไม่มีทางอะดิเวลามึงเจออะไรอย่างเงี้ยมึงก็ตายดิน้องมึงต้อง
จะได้
save ตัวเองดิลงไปแบบไม่เจออะไรข้างล่างไม่รู้
ไม่พี่คุยกับใครนี่พี่คุยกับคนเล่น Minecraft มาห้าปีนะพี่
โอ้ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับห้าวัน
อ๋อไม่ใช่เหรอไอคนนั้นเหรอโอเคโทษทีน้อง
ลงตามน้ำมา
อีกคนไอ้เหี้ยเอ้ย
มันจะได้ mark ทางเอาไว้ได้ไงครับว่าว่าว่าตรงนี้คือบ้านเราไอ้ยทางกลับบ้านเรา
ไม่ไม่คืออยากถ้ามึงทำอย่างนั้นอะมึงมึงกลับบ้านไม่ได้
ยังไงครับลุง
คือ นี่เดี๋ยวพี่ปิดทางให้แล้วก็เดี๋ยวพี่อะทำไฟตลอดทางเลยเวลากลับบ้านอะจะได้กลับบ้านถูกแล้วก็มันมันจริงๆอะมันมันต้องเจาะลงไป
อ๋อ อ๋อเข้าใจครับ
พี่ว่านะ เราเพราะเราไม่ไม่รู้ทางมันเยอะขนาดนั้นอะ
ได้ครับ
เราทำทางเอาลงทีละจุดก็ได้
ได้ครับได้
เดี๋ยวพี่ทำให้ทางอ่ะเองเองไปสำรวจข้างล่างก่อนเลย
ไปก่อนเลยแหละเนาะกูอยู่ของ
อาจจะซับซ้อนนิดนึงแต่ว่ามันน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วอะ
ทำเลยลงเลย ลุงครับตรงผมมีมีมีถ้ำ นี่นี่นี่
โอเคกำลังลงไปหา ที่ขุดทางลงไปให้อยู่เองจะได้กลับง่ายๆไงจะได้ไม่หลง
ได้ครับได้ครับผม
เผื่อเจอเพชรด้วย
เฮ้ยแต่มันมีเกมหนึ่งนะพี่เอสน้องอยากเล่นกับเราอยู่นะได้ตามาเล่นตามมาเล่นด้วยน่าจะสนุกไอเกมที่มันเหมือน
อืม เฮ้ยไอ้เหี้ย โอเค
Among Us อะ แต่มัน
อ๋อ
แต่มันเป็นแบบไอเนี้ยเคยเห็นปะเป็นแบบ ล้ำหน่อยอะ เหมือนอวกาศล้ำๆหน่อยอะ
เก็บอะไรวะ ไอ้เหี้ย
โอ้ยมีทำมีทำไปได้อยู่เดี๋ยวค่อยไปตก
เขาบอกว่าพระพระท่านนะบอกว่าน้องไปหาพระมาใช่ไหมพี่เอส
อืม
เขาบอกว่าพระเขาบอกว่าคนที่รู้จักเผื่อแผ่เมตตาคนอื่นเนี่ย ไปอยู่ที่ไหนอ่ะยังไงก็ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะ
อือหือ
แต่ไอ้ใครไอ้ไอ้คนไหนก็ตามที่มันแบบ เจออะไรหรือว่าอะไรเงี้ย แล้วเก็บไว้คนเดียวอย่างเงี้ยไม่เผื่อแผ่ใครแบบเป็นแบบปู่โสมหวงสมบัติอ่ะ
อืม
มักจะมักจะแบบนั่นแหละ อยู่กับสมบัติตลอดไปอ่ะ
อ๋อ
อืมมันแบบเหมือนแบบอารมณ์ปู่โสมหวงทรัพย์อ่ะ เอาทรัพย์อ่ะ
มันมีเหรอ
มีมันมีคนประเภทนี้อยู่
ไม่เยอะนะ
แต่เราบอกถ้ามันเผื่อแผ่เพราะมันตายไปมันก็ไปไม่ได้ถูกต้องไหมล่ะไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมตั้งเยอะแยะคนเดียวอ่ะ
เดี๋ยวไปถึงแล้วเนี่ยพี่ได้เพชรเยอะแล้วนะ สองก้อน
ผีครับลงลงผมต้องแอบก่อนอะ
ไอเวทมายังเนี่ยน้อง
ผีอะพี่ผีอะ
กูว่ามันมันแปลกๆว่ะไอ้เหี้ยถ้ำที่กูมาเนี่ยมันไม่มีรูที่เจาะเหี้ยอะไรได้เลยนะแต่ว่ามันมีรูไงหลายรูจัด
ทำไมพี่ อันนั่นแหละมัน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 เออเออเออมัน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 
แสดงว่ามันเจออะไรอยู่สักอย่างนึงอะ เนี่ยดูดิไอ้เหี้ยติมึงดูดิมึงเห็นรูป่ะมันในซีมมึงเห็นปะ
มันมีมันมีเป็นเหมืองเออเออมันเป็นเหมืองเออมันมีรูเข้าไปเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆเลยเนี่ย
มันมีรูอ่ะ
เหมือนมีคนเจออะไรอีกแล้วเนี่ย
เออเหมือน เออ
เออเนี่ยเหมือนมีคนเจออะไรเนี่ย
ลุงอยู่ลุง
แล้วก็
มันขุดลงไป
อยู่ไหนอะครับลุง
ไม่บอก
แปลกๆอ่ะ อะไรนะตะ
ลุงอยู่ไหนครับผม
มันจะมีพวกคบเพลิงวางไว้อยู่ตามทางใช่ป่ะพี่เอส
พี่อยู่เดินเดินเดินตามทาง
ต้องหาครอบครัวใช่ครับพี่มันจะได้แบบมันจะได้ไม่มาครับพี่ชาย
อ๋อ
เนี่ยเนี่ย
คือพี่พี่ถ้าพี่เจอคบเพลิงที่ไหนก็แสดงว่าทางนั้นถูกสำรวจแล้วป่ะอะไรอย่างงี้ป่ะ
แร่อะไรคือแร่สีน้ำเงินอ่ะน้อง
แร่อัปเกรดครับแร่อัปเกรดเก็บเก็บไว้ไม่ต้องเยอะมากครับพี่ ประมาณหกสิบสี่อันพอ
สี่อันเนี่ย
พีเอสพีเอสพีเอสไม่ต้องตายพีเอสระวังตายนะพีเอสเดินตามคบเพลิงดีกว่ามันเป็นทางที่สำรวจแล้วมันเป็นนักนักนักสำรวจอ่ะมันมีมันมีแบบเหมือนคนมาเล่นไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันปลอดภัยพี่
อ๋อ
วางเดินตามคบเพลิงตามพื้นตามอะไร
เนี่ยเจอหลุมที่อะไรแบบเต็มพื้นไปหมดเลยเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ยยังไม่เจอ
พี่ต้อง
หลุม
ลุงเลย
เดินไปเลย
ผมไปดู
แต่มาแต่แต่ตรงนั้นมันโดนสำรวจไปแล้วมันน่าจะไม่มีไม่เหลืออะไรเลยมั้งเพราะว่าไอ้นักสำรวจมันจะเอาไปหมดแล้วอะ
เออ
แต่ไม่รู้นะว่าใคร
มันมีคนเคยมาแล้วหรือเปล่าเวทไก่พัดอะ
ว่า
เออเออใช่ใช่ อาจจะมีคนเคยมาก่อนอันเนี้ยเดินทาง
เอ้ยเวทเองเคยมาแล้วใช่ไหมทำเนี่ย
มันเดินทาง
มาไหนนี่
ฮะ
ไอเวทอยู่บนเขานะ
อืม
เวทไม่ได้นี่เลยนะ
ไม่ก่อนก่อนหน้าไงครับพี่
อ๋อก่อนก่อนหน้าก่อนชีวิตก่อนตายอ๋อ
ใช่ใช่ครับใช่ เฮียหลง หลงว่ะ
คือตอนเนี้ยเราเข้ามาเพื่อจะหาเพชรอย่างเดียวถูกต้องไหมตา
ใช่ใช่ครับพี่ใช่ใช่ครับเอาพี่เอาเพชรให้เวทด้วยไม่ใช่เหรอ
อุ้ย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 เฮียดินถล่มไอ้สัส
เฮ้ย
ใจหมด
หาเพชร
เพชรเจอเพชรบ้างยังอะพี่
หาเพชรเอาไว้เอาไว้สำรองด้วยครับพี่
ไม่เจอว่ะมันเจอ
ไม่เจอเลยเหรอ
เอาไว้สำรอง
เจอแต่รูอะไรเฮียใครไม่รู้แม่งเจาะไว้ไอ้สัตว์
เหี้ยแม่งไม่แบ่งใครเลยใช่ปะ
เออแม่งเจาะรูไว้หมดเลยตรงเนี้ย
น่าจะเป็นไอ้ไอ้พัดกับไอ้เวทนะครับน้องมันมาเคยมาถ้ำนี้แล้วถ้ำใหญ่อะจำได้ไหม
เฮ้ย ไม่แล้วไอ้ไอ้ของมันตกอะมันจะอยู่กับพื้นวะตะจะได้
อ๋อ
ครับพี่
ให้พีเอสเขาพี่จะได้ไปย้อนดูก่อนแล้วบอกทางพีเอสเผื่อเขาไปเจอของที่ไอเวทไก่พัดตาย
เออ
มันยัง
โอ้หายแล้ว
มันแล้วมันได้ปะ
มันลอยอยู่พื้นอยู่ปะ
ไม่ไม่น่าไม่น่านะครับน่าจะหายครับ
หรอ เหี้ยเอ้ย
จะได้นะ
เสียดายเสียดาย
แต่เหล็กเคียอะไรลื่อไปหมดเลยเหล็กเราใช้อยู่ไหมตา
ใช้อยู่ครับลงใช้ครับ ใช่ครับผม
ใช้ทำอะไรอะ
เอาไว้ตีตีที่อัปเกรดครับ
เยอะไหม
ก็เยอะเยอะอยู่ลุงครับเยอะอยู่ครับ แต่ก็ไม่เยอะมาก
เหล็กก็เยอะชิบหาย
ลุงขุดมากี่อันแล้วอะครับเหล็ก ผมก็ขุด
ไม่รู้อ่ะในเพิ่งได้ไม่กี่ก้อนเองได้สามสิบ
เอาเป็นรู้สึกว่าถ้ามันเหลือยังไงก็เอาเอาไปไว้ไปเผาครับเอาไปเผาไอ้นี่ครับเอาเวล
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ ย
เมื่อกี้ตอนพี่เดินลงมาพี่มองไม่เห็นเพชรจริงๆหรอครับพี่ต๊ะ
เอ้ยแต่ตรงนี้ไม่เคยมีใครมาสำรวจอะเพชรลืมเลย เยอะนะเนี่ย
ไหนวะ ไหนวะน้อง
อุ้ยทำโคตรใหญ่ ไม่มีใครสำรวจไม่มีไฟ
ไหนอะครับคนดู ไหนอะครับ ไหนอะครับ
อุ้ยเจอทางลงไปข้างล่างอีกอย่างไกลเลย
อืม ไหนอะครับคนดู
แต่ขุดแล้วเหรอหรือว่าไง
ตา ยังไม่ขุดตาพี่เจอไปข้าง
เฮ้ย
อยู่ไหนนะ
ล่างเนี่ยไปเปล่า
ไม่ไม่พี่สำรวจไปก่อนก็ได้เพราะว่าทางพวกนี้พี่ต้องลุยไปก่อนพี่เรียกตามมามันกำลังทำไอ้นี่อยู่ของมันหรือเปล่ามันอาจจะไม่ว่าง
ครับลุง
อัลฟาเบต้าแกมมาเดลต้าเอปซิลอนเซตาเอตาเทตาไอโอตา
อ๋อโอเค
อยู่ทางไหนอะครับคนดู
แคปปาแลมดามิวนิวไซโอไมครอนไพ
ไหนครับลุงลุงอยู่ไหนอะครับลุง
เหี้ยแต่ของลืมจริงว่ะ
เยอะจริงเยอะจริงเยอะจริงพี่
ไม่รู้อ่ะพี่หลงมาทางไหนไม่รู้อ่ะมันมืดตึ๊บ
ลุ ลุ
นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อนพี่ขุดไปอีกนิดนึงพี่เจอเพชรนะ
ไปหมดเลย เออเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โหเพชรลืมเลยว่ะ
อยู่ไหนอะครับลุงลุงอยู่ไหนอะครับ
ไม่รู้อ่ะเดทางมันไปทางไหนไม่รู้อ่ะหลงอยู่เนี่ย
พี่พี่เอาเอาเพชรไปก่อนพี่เพราะว่ามันต้องใช้ไอเวทก็ยังไม่มีพี่
โอเคโอเค
พี่ขุดเพชรไปก่อน
เว้ยเหี้ยแต่ทางนี้อันตรายว่ะดินน่าจะถล่มลืมเลยว่ะ
อาการมึงนี่มันเหมือนหมูอ้วนหิวรำเลยนะไอตะ
ลำพ่อ
แต่ตอน
พี่หา
มึงอะ
นี้เก่งนะมัน
ตาไม่เจอว่ะ
ไม่มันกำลังไปหาพี่มันกำลังไปหาพี่ กำลังไปช่วยเรา
ลุงอยู่ไหนอะครับ
เนี่ยมันมีทางลงไปข้างล่างด้วยไม่รู้อ่ะพี่พี่มึงวิ่งตามไฟมาดิ
โอ้ผมขึ้นมาข้างบนเนี่ยผมมาเอาถ่านอะถ่านมัด
โอ้ยถ่านเยอะลืมเลย
ถ่านผมหมดว่ะ ผมลงไปเอาถ่านก่อนลุง
พี่มีนะถ้าเจอพี่อ่ะ
ได้ครับเราครับไปครับมีมีเยอะครับ
ลุงน่าจะเก็บไปแล้วมั้งครับพี่ตา
เออ
อ๋อโอเคครับโอ้แล้วหลอกผมไอ้เหี้ย
แปดสิบก้อน
โอ้แลกได้เยอะครับ
มันมีเสียงอะไรหลอนๆเข้ามาในหูด้วยวะ เสียงควยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย น่าขนลุกจัด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มันอยู่ไหนวะลุงน่ะเอ้ยลุงอยู่ไหนอะครับลุง คนดูครับลุงอยู่ไหนอะครับงงอะครับลุงครับ
ไม่นี่ไงทางไปทางนึง
โอ้
อ๋อไม่ใช่มาแล้วตรงนี้
มินครับพี่ขอวานรบกวนหน่อยน้อง พี่หิวเพชรเอ้ย พี่หาลุงก่อน ไหนอะครับ เฮ้ย ลุงผมได้ยินเสียงลุง อ๋อเวทโอ้
ผม เอาถ่านเอ้า
เออเปล่าเปล่า
เอ้าอะไรอ่ะเจอ
ไอ
โอ้โห
น้องนะเว้ยไอ้เหี้ย
เอาถ่านไหมพี่
เอาเอาน้องโทษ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 ครับ
โอ้ห่วย เจอน้องแม่งแบบโอ้
อาเอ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 เอเอโดแอ
โทษครับโทษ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 
เดี๋ยวนะทางลงไปทางนี้
โดแอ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 โดไอ
พอไหมพี่
ทาง ไปทางนี้ตรงนี้
อะไร
ผมให้ได้อีกนะ
มีญาติมึงไหมเนี่ยไอ้เวทนะ
ไม่เขาสอนให้รู้จักแบ่งปันพี่
เนี่ยไปเจอแล้วนี่ไง
คนไม่แบ่งปันคนเที่ย
อ๋อ เออเหี้ย
ไหนเวทอยู่ไหนเวท
จริง
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนครับลุง
มามามาตรงนี้ดิ
อ่ะพี่ให้อันนี้ครับโอเคไป
อันนี้อันนี้พี่อันนี้พี่
ใครที่แม่งอมของไว้ในตัวคนเดียวอ่ะไอ้เหี้ย
นะครับลุงลุงมีมรกตไหมครับลุง
มรกตไม่มี
เอ้ยไม่ใช่มรกตไอ้นี่ครับไอ้ถ่านหินจะทำโคมไฟให้
มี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 พี่ทิ้งของก่อน หินเหล็กไฟไม่ใช่
อ่ะเวทเอาห้าสิบอัน
เวลาที่น้องกูจะ transform ไว้เดี๋ยวตามันจะเอาเพชรให้มึงเว้ย เวท ไป
เอาไปนะเอาไปก่อน
จุดเพชรทั้งตัว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ทำของไปก่อน
ทานหินด้วยแล้วผมขอผมขอทานหินนะครับ
โอเคโอเค
คนนึงครับลุงผมแลกให้
นี่ได้มาละ หกสิบอัน แปดสิบอันได้ละ
คนนึงนะครับ อ่ะนี่นี่ลุงลุงลุงมานี่ จะได้ลุงจะได้ใช้เปลืองๆเอาไปเลยมันคับง่ายครับอันนี้เอาไว้ปักไม่ให้มอนมันเกิดจะไม่ย่องยุ่งกับเรา
อืม อืมอืมอืมพี่ก็ปักอยู่ตลอดเวลานะพี่ค้ามาละ
โอเคครับ เอาจอสติ๊กไหมอ่ะ
แต่ตอนเนี้ย ไม่พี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 ่มีพี่มี พี่กำลังหาทางไปต่อ มันต้องมีเฮียอะไรสักอย่าง
อย่าลืมทางกลับบ้านนะลุงเมื่อกี้นี่ผม mark ไว้
ลืมแล้วว่ะพูดตรงๆนะ
เอาไม่เป็นไรผม mark ไว้อยู่ครับลุง เวทเผาอะไรอ่ะ
เอาอาหารพี่เอาไหมพี่
ไม่ไม่เอาน้องกินเลยครับ
ไอ้เวทมึงนี่ไอ้เหี้ย เนี่ยอย่างที่พระท่านว่ามึงอยู่ที่ไหนเนี่ยใครก็ช่วยเหลือมึงนะมึงดูเดต้าก็เอาของให้อะไรให้ มึงนี่รู้จักแบ่งปัน
อุ้ย ฟ้าผ่า
เนี่ยเออ
มีอาวุธยังอ่ะน้อง เวทมีอาวุธยัง เวทมีอาวุธยัง
ยังเลยพี่
นี่นี่นี่พี่แอปพี่ครับให้ นี่นี่มานี่
โอ้โหพี่ให้พี่ก็ เฮ้ยของผมเต็มโดนใหม่ได้ไหมพี่
โอ้โหเหี้ย
นี่
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ยพี่แอ๊กเพชรเลย
แน่นๆเลยปะ
เหมือนแล้ว
แน่นดิพี่หายาก
เอาไม่เอาดาบอ่ะไม่เอาดาบอ่ะ แต่ผมห้ามตายเลย
เนี่ย
เฮ้ยเราลงต่อไปเราลงไอ้นี่ทำทำประตูนรกเลยนะเราจะไปนรกกันละตะ เดี๋ยวปะ
อะไรนะครับพี่
เราจะไปนรกกันละ
จะไปเลยเหรอครับพี่ไม่ enchant พวกอาวุธก่อนเหรอพี่ชาย
ไม่จำเป็นมั้ง ระดับเทพอยู่แล้วเราค่อยไป enchant
มันมันมัน
เออ
ในนรกเนี่ย
มันยากจริงๆนะลุงมันต้องมีพวกยากันไฟนะ
อืมมึงมากับนักเล่นสองพวก
ได้ได้ครับได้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 แต่ผมห้ามตายถ้าตายต้องเริ่มใหม่หมดเลยไง
เฮ้ย
อืมอืม
เออเอองั้นมึงมึงเอางี้มึงอยู่หน้าถ้ำแล้วมึงให้สองคนลุย
ได้ได้ครับลุง
แล้วเขาโชว์มึงจบ
ไม่เวลาเวลาสำรวจอ่ะเราต้องค่อยๆไปเว้ยไม่ต้อง
เออ
ลุงลุงไปไหนอะครับลุงไปไหน
ของเต็มขนาดนั้น พี่ลงไปข้างล่าง หาของ ไอหาลาวานี่แหละ
เอ้ย มึงมึงบอกลุงดิว่ามันมันโหดจริงนะนรกอะมันโหดจริงนะผมกลัวเขาหมดไฟไง ลุงอะ มันมันโหดจริงนะมันไม่ใช่จะไปก็ได้มันต้อง enchant นะ ฝนตกนะข้างนอก ลุงไปทางไหนอะครับผมหาลุงไม่เจออะ
พี่ขุดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หาทางก่อนเผื่อเผื่อเผื่อเจอเดี๋ยวพี่เรียกมันจะได้ไม่เสียเวลาเออ
ได้ได้ครับ เวทเวทเวทมานี่มานี่เดี๋ยวพี่พาไปทำงาน ตรงนี้มีเพชร จะไม่ต้องเสียเวลา เราไปทางเดิมก็ได้น้อง อันนี้ลบสิบห้า ที่ลุงออกมาจากทางไหนวะทางนี้เปล่าวะ เออลบสิบเจ็ดนี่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 มานี่มานี่มานี่ เอ้า ตรงนี้ก็ได้เนี่ยขุดต่อเลยเวทตรงนี้ก็ได้น้อง ข้างล่างน่ะไปขุดไปเลย
ไอ้โหมด hard เนี่ยมันมอนมันเก่งขึ้นหรือว่าอะไรตะ
เก่งเก่งครับเก่งเก่งครับโหมันยากอะครับมันเป็นโหมดเอาชีวิตรอดมันยากกว่าโหมดปกติครับ
และนี้โหมดอะไรที่เล่นกันอยู่
โหมด hard ครับ
hardcore ใช่ปะ
จะสี่จะเซิงอย่างเดียวเลยนะพวกมึงนี่
สี่ใคร สี่ใครครับเฮีย โอปอดีครับพี่ดีครับพี่ตอดอุ๊ยน่ารักเปล่าวะ เฮ้ยสวัสดีครับ น้องไม่นอนหรอคะ
มันจะมีถ้ำที่มันจะเกือบสุด map ไหมตะ
เกือบสุดแบบไม่ไม่ค่อยมีครับนอกจากเราจะขุดเองครับลุงผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่งั้นเราก็ต้องขุดเองครับ แต่ที่แต่ที่จริงอ่ะผมจะไปนรกอ่ะมันต้องใช้ธนูครับผมอยากให้ลุงอ่ะมาเอ็น enchant แค่ธนูก่อน
ได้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 
เวลสามสิบ enchant แค่ธนูค่อยค่อยลงไปเพราะว่า เอาธนูยิงตัวแบบไอตัวที่มันปล่อยปลาไฟอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ใช่จะได้ไม่ต้องมาเดินตีมัน แล้วก็เอาทองที่เราขุดทองมาไปแลกหมูด้วยครับ
หมู
ใช่ใช่ครับ
ขี่หมูเหรอ่ะ
อ่ะไม่ใช่ครับลุงเป็นหมูหมูในนรกครับหมูในนรก
เพื่อ
ได้มันจะได้ drop ของแลกเปลี่ยนมาให้เราครับพวกของดีๆครับ
อ๋อ
ข้างล่างเป็นลาวาเวทเวทอย่า
โอเคโอเคพี่
เดี๋ยวพี่ราดน้ำให้แล้วเขาก็นี่ เวท เวทนึงนะน้อง ลงมาลงมาเวท ของดีเต็มเลยตรงเนี้ยของดีเต็ม
เฮ้ยเพชร
เฮ้ยไหนแป๊บนึงเพชร ไหนน้อง
ไม่ได้ไปตาเป็นไรแต่มันรู้สึกตกใจ
ตรงไหน ผีครับพี่เจอผีด้วย
อ๋อ อ๋อ
เออจริงๆแล้วจะหาถ้ำเลยกว่าแล้วเนี่ยผมพยายามเจาะไปหาถ้ำอยู่เนี่ยเผื่อเจอ อยากรู้เหมือนกันว่ามันมีอะไร
พี่ตีมายังเนี่ยครับพี่อะ เวทเวทมาช่วยพี่คุณหินนี่ดิน้องน้องไปไหนน่ะ น้อง โอ้น้อง เวท เวท เวทไปไหนเนี่ยน้อง
น่าจะมีแหละจริง
พูดอยู่เนี่ยพี่
ถ้ำใหม่อ่ะ
ขุดอยู่ไหนมันนี่ดิมาขุดขุดจะ
เนี่ยเจอได้ยินเสียงค้างคาวแล้ว
อ้าว
พี่ขุดอันนี้หน่อยหินเนี่ย
โอเคพี่
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ขุดตรงนี้ให้
เหมือนผมเจอได้ยินเสียงค้างคาวอ่ะ
ลุงพยายามขุดหินสีสีแดงด้วยนะครับเอาเวลนะครับลุง อย่าอย่าปล่อยผ่านนะ
โอเค
เวทไม่ใช่เองขุดอันผิดอันน้องเองต้องขุดสีนี่
เออผมได้ยินเสียงค้างคาวอ่ะ
ขุดไอ้สีแดงเขาไอ้เนี่ย
เมื่อกี้เนี่ยเอาหนึ่งนะ
เวทต้องขุดสีขนาดนั้นน้อง
ไอ้ตรงเนี้ยได้ยินจริงๆนะ น่าอยู่ข้างบนหรืออยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งนี่แหละเนี่ยเนี่ยเจอละ แต่ตรงนี้ไม่มีใครสำรวจ ไฟไม่มี
เวนไม่ใช่เองขุดขุดหินม่วงไปนรกน้อง
เอาไอ้เฮียกลับมาที่เดิม
ม่วงนรกครับม่วงนรกเดี๋ยวพี่จัดการเองตรงเนี้ย
โอเคพี่โอเคพี่
เอามาสิบสี่อัน นั่นแหละเอาไปเลยน้อง สิบสี่อันไปนรกอะ เออลืมบอกลุงตอนไปนรกลุงต้องใส่รองเท้าทองด้วย พวกมอนจะไม่ตี
โอเค
แล้วมีสวรรค์ไหมไหมครับอ่ะ
มีครับมีครับพี่
แบบคือเราต้องต่อบล็อกขึ้นไปขึ้นสวรรค์เหรอหรือว่าไง
ทำประตูครับแต่มันเป็นม็อดครับมันต้องลงม็อด
เฮ้ยกูเจอบ้านเฮียอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้เนี่ย เป็นอะไรวะเนี่ยเป็นบล็อกควยอะไรวะเนี่ย
บ้านไหนครับลุง ในถ้ำเหรอ
เออ
มีบ้านด้วยเหรอ